ฝันเห็นเกือกหรือรองเท้า หญิงชายใดที่ฝันว่าตนเองเห็นเกือกหรือรองเท้า หรือได้สวมหรือได้จับรองเท้าของเพศตรงข้าม ทายว่าคนผู้นั้นถ้าเป็นโสดอยู่ก็จะได้พบเนื้อคู่ที่สูงอายุ ถ้าผู้ฝันมีครอบครัวอยู่แล้วก็จะได้บุตร เป็นฝันที่ดีมาก ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ